ก็วันนี้ก็เป็นผม Wi_Leoman นะครับ ผมก็วันนี้ก็ มีการเปิดห้องเล็กๆน้อยๆฮะ ของตีโปนะครับผม แล้วก็ได้มาพากย์การแข่งนะฮะ ไม่เชิงการแข่งแล้วเป็นทางด้านโปรมังกี้ฮะ first blood โปรเปอร์เซียด้วยฟัตเจเนอร์ไปฮะ และเป็นทางด้านของโปรซิปี้คิวโปรนอทิสด้วยกอซ่าไปฮะและเป็นทางด้านของโปรแคทคิวโปรจีทีไปลงแล้วครับและเป็นทางด้าน และมาดูทางของโปรซูก้ากันต่อฮะเขาปาทั้งแฟดปาทั้งระเบิดมือฮะหวังว่าคงจะโดนใครบ้าง และโปรเปอร์เซียคิวโปรซิปี้และโปรมังกี้คิวโปรเปอร์เซียไปได้ฮะและ 68 กับโฮโลกราฟิกของเขาฮะจะมาแผลงฤทธิ์อะไรเอ่ย ก็ไม่รู้และก็มีอาจทราบได้ฮะ และเป็นโปรจีทีคิวโปรแคทไปได้ฮะและเป็นหน้าโปรน็อกทิสคิวโปรสลิปปี้ไปได้เป็นหน้าของโปรก็ให้ช็อตโปรซูก้าไปลงนรกฮะ และเป็นหน้าของโปรจีทีคิวโปรมังกี้ไปลงนรกฮะ และโปรจีทีตอนนี้ถือว่าอาการเจ็บพอสมควรและเป็นหน้าของโปรสลิปปี้ฮะคิวโปรน็อกทิสด้วย DP 28ไปก่อนฮะและตอนนี้โปรจีทีมาขออาศัยอยู่กับรุ่นพี่โปรเปอร์เซียด้วยครับและเขาก็ได้ออกจากบ้านหลังนี้ไปและเป็นหน้าของโปรสลิปปี้มาสตอมโปรน็อกทิสอีกแล้วและเป็นหน้าของโปรจีที คิวโปรมังกี้ไปลงนรกได้และตรงนี้ย่อๆฮะและโปรเปอร์เซีย จัดให้โยกแทนได้ไหมและเป็นหน้าโปรเปอร์เซียคิวโปรแคทไปลงนรกฮะและเป็นหน้าของโปรจีที MP5 ของเขาไปเก็บโปโก้อีกแล้วนะฮะ และโปรมังกี้ตรงนี้ฮะสเปรย์กอซ่าเลดดอทเล่นๆฮะแต่ก็ไม่เล่นฮะเพราะเขามาเก็บจริงและเป็นหน้าโปรมังกี้คิวโปรเปอร์เซียและเป็นโปรจีทีคิวโปรมังกี้เทรดกันไปลงแล้วและเป็นทางหน้าของโปรสลิปปี้คิวโปรซูก้าไปฮะและเป็นโปรจีทีฮะใช้กล้อง18ของเขาไปเก็บโปรแคทได้นะครับผมและเป็นหน้าโปรสลิปปี้ฮะ คิวโปรเปอร์เซียและเป็น ลีเจนดารี่ไปนะฮะ และเป็นโปรมังกี้คิวโปรน็อกทิสไปได้ฮะเป็นการลาช็อตโปรสลิปปี้บอกว่าลาสผมทำไม เนี่ยเป็นหน้าโปรจีทีคิวโปรแคทไปได้และเป็นหน้าโปรสลิปปี้คิวโปรเปอร์เซียไปได้ฮะ และไม่ว่าโปรแคทกันต่อฮะและเป็นหน้าของโปรจีทีคิวโปรมังกี้ไปก่อนฮะและเป็นหน้าของโปรสลิปปี้คิวโปรเปอร์เซียไปฮะและโปรแคทกับ AUG A3 Red Dot ของเขา แล้วก็บอกให้สลิปปี้เก็บโปรจีทีให้ทีนะครับแล้วก็เป็นทางหน้าของโปรน็อกทิสฮะคิวโปโก้ไปได้นะครับและเป็นหน้าของโปรแคทคิวโปรเปอร์เซียไปได้และเป็นหน้าโปรสลิปปี้ฮะ คิวโปรซูก้าไปได้และเป็นหน้าโปรแคทคิวโปรน็อกทิสไปได้ฮะ และเป็นโปรจีทีฮะที่เก็บโปรแคทไปลงนรกนั่นเองฮะ และเป็นโปรจีทีฮะเก็บโปรมังกี้ไปอีกแล้วเป็นหน้าของโปรสลิปปี้คิวโปรซูก้าไปได้นะฮะ และโปรจีทีกับ MP5K คูณ2ของเขาจะมาแสดงฤทธิ์อะไรไปแล้วเป็นหน้าโปรสลิปปี้คิวโปรเปอร์เซียและโปรจีทีเฮดช็อตโปรแคทไปได้นะเป็นหน้าของโปรน็อกทิสคิวโปรสลิปปี้และเป็นหน้าของโปโก้เก็บโปรจีทีและเป็นหน้าของโปรซูก้าฮะใช้แฟกเจเรตเก็บโปรน็อกทิสไปได้ฮะ ถือว่าเดือดกันมากเป็นทางด้านของโปรตัวจริงที่นำอยู่ 22-16 นะครับและเป็นทางด้านของ โปรจีทีฮะเก็บโปรมังกี้ด้วย MP5K ของเขาไปได้และเป็นทางด้านของโปรสลิปปี้ฮะเฮดช็อตโปรน็อกทิสไปได้เป็นทางด้านของโปรซูก้า AK ไปเก็บโปรสลิปปี้และเป็นทางด้านของโปรแค่นะเก็บโปรเปอร์เซียไปได้และเป็นทางด้านของโปรจีทีเก็บโปรแคทไปได้นะครับ ถือว่าเดือดกันมากเลยนะ เจ็ดด่านพอสมควรเป็นนักของโปรจีทีคิวโปโก้ไปได้เป็นนักของโปรแค่นะ เทรดโปรจีทีไปลงนรกนะฮะ โปรซาลิเปีย จะมา ก็อะไรหรือเปล่าแล้วเป็นทางด้านของ โปรเปอร์เซียฮะคิวโปโก้ไปได้เป็นทางของโปรจีทีเอ้ยโปรแค่คิวโปรสก้าโปรซาลิปีคิวโปรเปอร์เซียและเป็นโปรจีทีคิวโปรซาลิปีไปนะฮะผม และเป็นหน้าของโปรแค่คิวโปรจีทีไปได้ฮะ และเป็นโปรนอที่สไนเปอร์ M20 ออกไปเก็บโปรมังกี้และเป็นหน้าโปรแค่คิวโปรซูก้าไปลงและเป็นหน้าของโปรจีทีคิวโปรแคทไปได้ฮะ และเป็นหน้าของโปรจีทีคิวโปรสลิปปี้ไปและเป็นหน้าของโปรมังกี้คิวโปรเปอร์เซียไปได้ฮะ และตอนนี้เป็นหน้าของโปกัวที่เจ็บพอสมควรเลือดสีชมพูกูโลครับเป็นทางด้านของ โปรสลิปปี้ฮะ จะมายิงโปรเปอร์เซียไปลงนรกและทำสำเร็จครับเป็น Mission Impossible และโปรจีทีสไลด์มาเก็บโปรสลิปปี้ไปลงนรกครับผม และเป็นโปรแค่ที่คิวโปรจีทีและเหลืออีก5ตัวสุดท้ายจะเป็นเกมแรกที่ทางด้านของโปรตัวจริงฮะ จะชนะเกมนี้ไปนะฮะ และเป็นหน้าของโปรมังกี้คิวโปรซูก้าไปได้ฮะและเป็นหน้าของ โปโก้คิวโปรจีทีแบบ headshot ไปได้และเป็นหน้าของโปรสลิปปี้ M2 ซีก้าไปเก็บโปรเปอร์เซียและเหลืออีก2ตัวเท่านั้นนะครับและเป็นหน้าของและจบเกมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกม และเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของโปโก้ฮะ โปโก้โดนโปเปอร์เซียใช้ M4 รูดไป แตกหนึ่งครับสวยที่สวย ดูทางของโปสลิปปี้กันครับ และโปสลิปปี้จะทำงานไปตุ๋ยทางด้านของโปน็อกทิสแต่ก็โดนโปจีทีจับได้และโปจีทีครับใช้ MP5 ส่งไปลงนรก จังหวะนี้ ดูทางของโปมังกี้ฮะโปมังกี้กำลังนัวครับเป็นการลุม 2-1 และเก็บโปจีทีไปได้ครับ และโปเปอร์เซียฮะมาไม่ทันตั้งตัวและต้องอันนี้ระเบิดลูกปลายยังไง จากทางของตีโป และหลบได้ฮะ และก็เก็บโปน็อกทิสมาของโปมังกี้ครับเก็บน้องใหม่อย่างโปรซูก้าที่เพิ่งเข้าตีมาได้ไม่ถึง1ชั่วโมงเข้ามาหมาดๆฮะ โปรเปอร์เซียฮะ และโปรเปอร์เซียเหมือนจะโดนลูดด้วย M4 กับ scope คูณ6ฮะ แต่จังหวะนี้นะของ ตีโปรตัวจริงฮะนำและโดนโปรซูก้าฮะใช้ UMP 45 รูดไปสวรรค์ โปรแคทกันบ้างฮะ โปรตี้สุดโหด UC 14ยังไหว ไม่ได้โฆษณาแค่เรื่องจริงและโปรน็อกทิสครับใช้ M4 แก่มาของโปรซาเลเบ อันของโปรโปเซียครับรอให้ยากและก็จากไป แบบ โปรจีที จะลูดทางของโปรน็อกทิตแต่น็อกทิตไม่ลงสวรรค์ก็เลยบอกให้มังกี้เก็บให้ฮะ ก็แน่นอนว่าจัดไปก็อยู่แล้ว และเดี๋ยวเราไปดูนะและโปรเปอร์เซียครับเก็บโปรมังกี้ไปแล้วตรงนี้จะมีสิกเกอร์นะลองโปรจีทีปะทะกับโปรแค่ย่อยยกโยก และ จะเอาปืนพกรูดเปอร์เซียฮะแต่เปอร์เซียยังไม่ตายเปอร์เซียบอกฉันยังคงหายใจและรูดแดงแดงเท่ากัน และโดนโปโก้ครับ มาแจมและก็โดนเก็บไปและสังเวยเปอร์เซียลงนรกไปอีกรอบฮะและจีทีครับเหมือนต้องการไป reset button หรือเปล่า ปาระเบิดยัดใส่ตัวเองเฉย และมังกี้ฮะมาตุ๋ยจีทีแบบไม่รู้ตัวอย่างนี้ก็ไปดีครับ และโปมังกี้ฮะง้างน้อยนาขึ้นมาปิ้วปาระเบิดไป และเป็นระเบิดเทรดฮะแต่ไม่รู้ว่า ตูมและโปจีทีครับบอกว่าขอโทษทีพี่ เศร้า โปน็อกทิสกันนะครับ ราคาของเกมตอนนี้คือ 15-21 นะครับ และโปน็อกทิสครับจะใช้ความสามารถ AK ลูดเดียว แต่ก็รูดโปแคทไม่ตายฮะและโดนตุ๋ยมีหนำซ้ำตายไปอีกทางหน้าของ โปโก้ฮะ เอา M4 สเปซใส่ หน้าของโปน็อกทิสจะมีประเด็นกับหน้าของโปสลิปปี้ฮะ และน็อกทิสก็เก็บลงนรกไปได้อีก ฮะ มีคมพอสมควรและ โปแคทฮะหยิบ AW เก็บไปลงสวรรค์ ลงนรก โปน็อกและน็อกทิสครับรูดทางหน้าของโปมังกี้ และ โดนโปโก้ครับเก็บลงนรก มุมมองใหญ่มามันจะเกิดเป็นไฟใหญ่ ไฟเบื่อไม้ใบเบื่อใบเมาและโปโก้เก็บร่างของโปซูก้าไปฮะและโปจีทีเก็บสลิปปี้ไปครับ แบ่งโซนเป็นสองฝั่งแยกสมองเป็นสองซีและโปจีทีรูด ร่างของโปมังกี้ไปฮะด้วย MP5K แต่สลิปปี้ครับโอ้โห GT วันนี้มาคมหรืออะไรคมเพราะไปกินมีดมาหรือเปล่าไม่เข้าใจและโปแคทรูดเปอร์เซียไหมฮะ สงคราม ระเบิดโอ้โหนี่สงครามปืนหรือสงครามระเบิดและโปแคทไปรูดโปซูก้าฮะ และเหมือนจะโดนน็อกทิต ก็ไม่เชิงจะโดนนะครับ เหมือนน็อกทิตก็คุมโซนโปแคทก็คุมโซนฮะ และเหมือนจะไปมีประเด็นหน้าของโปจีทีฮะ โดนหน้าของโปสลิปปี้และหน้าโปมังกี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูมุมมองของผู้ที่โดนลุมกันบ้างฮะ และจีทีจังหวะนี้ ไปเก็บโปมังกี้ลงนรกไปฮะ และทางด้านของตีโปรสำรอง กับทีมผสมน้องใหม่ผมจะเรียกว่าเป็นตี้ผสมมากกว่านะครับ และโดนลูดโอ้โห หลายต่อหลายทางและก็ลงนรกไปฮะดูเรื่องของทีมที่กำลังจะชนะเลิศดีกว่าดูเรื่องโปรสลิปปี้ฮะ โปรแคทดิและโปรแคท AW คูณ6ลากไปลงนรกอีกตัว และโปรแคท โอ้โห และจบทางของโปรสลิปปี้เป็น final kill ฮะจบในทางด้านของ ตีโปรตัวจริงชนะตีโปรตัวสำรองไปด้วยสกอร์ 28-40 ครับ และเกมที่ 3 ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็นทางด้านของโปโก้ฮะ first blood โปน็อกทิสไปฮะ ไอโปเปอร์เซียง้างแฟกเจเนเรตขึ้นมาฮะ และปาไปด้านหน้าฮะ และเป็นทางด้านของโปเปอร์เซียแฟกเจเนเรตของเขาไปเก็บโปมังกี้ได้และโปแคทเก็บพอสมควรฮะ และตรงนี้คากับ AWM ฮะ แต่โปแคทฮะ ผมคมกว่าคุณนะครับ และเก็บโปเปอร์เซียไปลงนรกและโปไอสัตว์ฮะ ก็เก็บไปลงนรกเช่นกัน น่าจะเป็นทางด้านของโปโก้นะฮะ โปเปอร์เซียฮะ เดินวนไปวนมาฮะ และโปเคฟซีคือโปมังกี้ไปและโปโก้เก็บโปเคฟซีและเป็นระเบิดที่เก็บ2ฮะทางละ ระเบิดของโปโก้ไปเก็บโปไอสัตว์เช่นกันฮะ และตรงนี้ครับโปเปอร์เซียฮะยืนอยู่ที่แท่นบอกว่ามา1-1กับผมสี่ และโปแคทกับโปเปอร์เซียตรงนี้จะ1-1กันฮะและเป็นหน้าของโปแคทฮะเก็บโปเปอร์เซียไปฮะด้วย MP5K ของเขานะฮะ มีการปาแฟกเจเลตไปทางด้านของ red team และเป็นโปเปอร์เซียคิวโปแคทไปได้ฮะ และโปมังกี้คิวโปไอสัตว์แบบ headshot ไปฮะ ด้วย M416 ของเขานะฮะ และโปมังกี้ตอนนี้ดีเจเนอรี่และเป็นหน้าโปสลิปี้ฮะคิวโปเปอร์เซียด้วย G36C ไปแล้วตรงนี้เป็นโปมังกี้กับโปเคฟซีและเป็นโปมังกี้ฮะคิวโปเคฟซีไปได้และโปไอสัตว์ฮะคิวโปสลิปี้ไปฮะ และเป็นหน้าของโปเปอร์เซียคิวโปแคทแบบ headshot ไปฮะและตรงนี้โปมังกี้กับโปเปอร์เซียมีประเด็นกันฮะและเป็นหน้าของโปมังกี้ฮะ headshot ใส่โปเปอร์เซียไปฮะและตอนนี้เป็นหน้าของโปไอสัตว์ฮะคิวโปมังกี้ไปลงนรกครับ และเป็นหน้าของตีโปตัวจริงที่นำอยู่ด้วยสกอร์10-8นะฮะ หน้าของโปเปอร์เซียฮะ วิ่งไปด้านหน้าไม่หยุดยั้งนะฮะ และมาหยุดอยู่ตรง คอนเทนเนอร์เดียวกันกับโปโก้ฮะ และมาอยู่ตรงที่แท่น11เบอร์2นะฮะ และเป็นหน้าของโปเปอร์เซียเก็บโปมังกี้ไปลงโลกและเป็นหน้าของโปไอสานะคิวโปสลิปปี้ไปฮะ สกอร์ตอนนี้มา draw กันที่10-10แล้วเป็นหน้าของโปเคฟซีกันต่อและเป็นหน้าของโปเปอร์เซียคิวโปโก้ไปก่อนฮะ และ M4 holographic ของเขาฮะยิงกดไปก่อนและเป็นหน้าโปไอศาสตร์คิวโปแค่ไปและโปสลิปปี้มา trade โปไอศาสตร์ตามไปกับโปแคทไปลงนรกแล้วตรงนี้เป็นหน้าของโปเคฟซีกับโปมังกี้เป็นหน้าของโปเคฟซีฮะ เก็บโปมังกี้ไปลงนรกและโปเปอร์เซียฮะคิวโปโก้ไปได้ฮะ และโปเปอร์เซียคิวโปสลิปปี้ไปได้ฮะและเป็นหน้าของโปแค่นะคิวโปเปอร์เซียและเป็นหน้าของโปไอสัตคิวโปโก้ตรงนี้โปเคซีกับโปแคทจะมีประเด็นกันหรือเปล่าและเป็นหน้าของ โปน็อกที่สกอร์เปียของเขาเก็บโปแคทไปได้เป็นมังกี้กับน็อกทิสเป็นหน้าของมังกี้ที่เก็บโป น็อกทิสด้วย EUG ไปฮะ และเป็นโปไอสัตว์ที่เก็บโปแคทไปได้และตรงนี้เป็นโปเคซีฮะ เป็นห้าวโปเคซีฮะที่เก็บ น่าจะเก็บโปโก้ไปเมื่อกี้ขอไปด้วยเป็นทางด้านของโปมังกี้เก็บโปไอศาสตร์ไปได้มองฟรีไหมนะเป็นทางด้านของโปมังกี้คิวโปเปอร์เซียแบบที่ช็อตไปได้นะฮะแล้วตรงนี้เป็นทางด้านของโปเคฟซีฮะเก็บโปมังกี้ไปลงนรกครับ และเหลือผู้ท้าดวลอีกหนึ่งท่านก็คือโปสลิปปี้แต่ก็โดนโปสลิปปี้เก็บ ไปได้ทางด้านของโปเคฟซีและเป็นหน้าโปน้องที่สามารถเทรดโปสลิปปี้ไปลงนรกคืนนะฮะ บอกว่าอย่าทำร้ายเพื่อนผม และตอนนี้เป็นสกอร์ 22-16 เป็นหน้าของโปตัวสำรองและโปเปอร์เซียระเบิดของเขาไปเก็บโปแคทอีกแล้วนะฮะ และเป็นทางด้านของโปมังกี้ฮะ คิวโปน็อกทิสไปได้ฮะ คู่หูมารผัดจนนะครับเป็นทางด้านของโปโก้กับโปเคฟซีตรงนี้จะมีประเด็นฮะ ชื่อตระกูลนำหน้าด้วยชื่อเคและเป็นโปแคทเก็บโปไอสัตและโปเคฟซีเก็บโปโก้ไปลงนรกฮะ และตรงนี้โปเคฟซีมายืนอยู่ที่แท่นบอกตำแหน่งนะฮะแท่นของเนวิเกเตอร์และเป็นทางด้านของ โปเคฟซีเก็บโปมังกี้และโปไอสัตเก็บโปแคทไปได้ฮะ และมีการยิงกดเล็กน้อยทางด้านของ โปเคฟซียิงกดแบบไม่มีใครตายและ ตรงนี้จะมา เข้าจากด้านข้างแต่โปแคทรู้ตัวแล้วว่ามีคนมาตุยว่าลูกพี่จะให้ทำยังไงเอ่ยและตรงนี้ฮะเป็นทางด้านของ โปเคฟซีที่มาเข้าแต่ก็ไม่รู้ว่ามีโปโก้ที่มาตุยเช่นกันฮะตุยกันแบบแผน2-2เลยฮะเป็นทางของโปมังกี้คิวโปน็อกที่แบบเพชรช็อตไปได้นะไม่เสียทายยากนะครับ และโปน็อกทิสคิวโปมังกี้ไปได้ฮะ และเป็นโปแคท AW ของเขาไปสั่งให้ตายนะครับผมเก็บโปน็อกทิสไปลงนรกได้ฮะ และเป็นโปมังกี้กับโปเคฟซีฮะ ตอนนี้ไปดูหน้าของโปเปอร์เซียกันก่อนนะฮะ และโปศาสตร์กับโปเคฟซีเจ็บกันมากฮะเลือดแดงเลยนะฮะเลือดกระฉูดมาที่ไหนหรือเปล่าและตรงนี้ก็ โดดจากแท่นมายิงฮะและเป็นโปแคทเก็บโปเปอร์เซียไปได้ฮะ แท่นสูงแค่ไหนแต่ถ้ายิงไม่โดนก็จบชีวิตได้นะครับผมและเป็นโปไอศาสตร์นะเก็บโปโก้ไปฮะ โปเปอร์เซียกับ M4 คูณ2เอาและเป็นโปเปอร์เซียเก็บโปแคทไปลงนรกและเป็นทางด้านของโปเซเปียคิวโปไอศาสตร์ไปได้นะฮะด้วย DP 28 ของเขานะฮะ และโปเปอร์เซียตอนนี้มีทีท่าว่ากำลังจะไปเข้าด้านหลังของโปแคทแต่โปแคทดันรู้ตัวแล้วนะครับและเป็นทางด้านของบริษัทเก็บโปสลิปปี้และโปแคทฮะ เก็บโปเปอร์เซียไปลงนรกและเป็นโปแคทฮะเก็บ2เก็บเคซีไปลงนรกและเป็นทางด้านของโปน็อกทิสฮะ เก็บโปมังกี้และเป็นทางด้านของโปโก้เก็บโปไอศาสตร์ไปได้ฮะ และโปเปอร์เซียกับโปโก้ตรงนี้เขาง้าง M4 คูณ2ของเขาและเป็นหน้าโปรไอศาสตร์เก็บโปโก้ไปได้เรามีการ support มาจากโปเปอร์เซียนะฮะ และโปเปอร์เซียง้างระเบิด กุมขมับกำขมุบระเบิดของเขาขึ้นมาแล้วนะฮะ โปมังกี้ฮะเก็บโปนอทิสด้วยฟักเจเนเรตไปก่อนนะฮะแล้วนี่ แกะสลักระเบิดเรียบร้อยฮะเตรียมจะปาใส่ใคร และตรงนี้อย่าถือระเบิดอยู่นิ่งๆเพราะระวังจะเดี้ยงไม่รู้ตัวโปมังกี้ฮะสั่งสอนโปเปอร์เซียไปลงนรกเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่โปเปอร์เซียก็ยัง ไม่หยุดนะฮะผมก็จะปาระเบิดไปเรื่อยๆเมื่อยผมก็จะไม่พักเหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยเมื่อยแล้วไม่เมื่อยและเป็นโปมังกี้คิโปไอศาสตร์และเป็นระเบิดที่ชิ่งไปฮะทางหน้าของระเบิดโปเปอร์เซียฮะ และ M4 คูณ2เก็บ โปโก้ไปได้ฮะ และปาระเบิดแฟดไปฮะบอกว่าผมไม่มีระเบิดมือผมก็ปาระเบิดแฟดได้และตอนนี้เป็นทางหน้าของโปโตจริงฮะนำไปแล้วฮะเป็นสกอร์ที่35-34เหลือ5ตัวสุดท้ายกับ เวลาประมาณ2นาทีครึ่งและเป็นทางด้านของโปมังกี้คิวโปสัและโปแคทคิวโปเปอร์เซียด้วย AWM ของเขาที่สั่งตายกันฮะและเป็นทางด้านของโปน็อกทิคิวโปมังกี้และโปแคทคิวโป KFC ไปฮะ แล้วนี่เป็น ทางด้านของโปสั AK ของเขาไปเก็บโปแคทได้ฮะและเป็นหน้าของโปเซปี้คิวโปน็อกทิสไปฮะ และเหลือตัวเดียวฮะและจบเกมครับผม เป็นทางด้านของโปรตัวจริงที่ชนะไปด้วย40-36นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ อาจจะมีภาพผิดพลาดประการใดก็ขอตัวแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนได้ไหม ก็สวัสดีครับ